สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่หนึ่งร้อยหกค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกกันนะคะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะท่านอย่างเช่นวันนี้นะคะ ท่านสนใจหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบเอ็ดได้เลยค่ะ หรือถัดมานะคะท่านจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะคะ เป็นโคจสิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ หมายเลขสิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่าน สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้าน หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลขหนึ่งค่ะนะคะ ขอเปิดด้วยค่ะท่านเป็นเหรียญนะคะ วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ชุดกรรมการค่ะ พระราชพุทธิรังสีนะท่านเป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์เก้า นะคะ ท่านจะได้รับนะคะเหรียญนะคะ ทั้งสามเหรียญเลยนะคะ อยู่ใน กล่องกำมะหยี่สีแดงรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ สามเหรียญวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน แปดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หากแสงไฟสะท้อนอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ชุดนี้หมายเลขหนึ่งท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะท่านที่แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มาดูเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ หน้าท่านเต็มนะคะ ท่านดูค่ะเหรียญงามมากๆเลยนะคะ ดวงตาจมูกท่านโด่งค่ะ พร้อมหูห่วงเลยนะคะท่าน ชุดกรรมการหากันยากนะคะ เป็นเหรียญปี สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ องค์ที่สองก็จะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ พร้อมรับนะคะ วันนี้ให้ทันกันค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ ชุดกรรมการของท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน เหรียญงามนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้ค่ะเป็น พระโสธรนะคะแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะหมายเลขสองวันนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะและพระอาจารย์ทิมนะคะปีสองห้าศูนย์เก้าชุดกรรมการค่ะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะรายการนี้นะคะท่านจะได้รับพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะแบ่งปันค่ะท่านชุดนี้ให้ทานกันนะคะที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะเปิดแบ่งปันให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะท่าน นะคะเป็นเหรียญที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะเรียกกันว่าเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะท่านหลวงปู่ทิมและหลวงพ่อทวดนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะท่านดูหน้าเหรียญนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเลี่ยมใส่กรอบนะคะเก็บผิวองค์พระให้กับท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดค่ะ แปดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญงามค่ะท่าน เนี่ยค่ะได้รับเหรียญไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบพร้อมห่วงห่วงให้กับท่านเลยนะคะ เหรียญปีศูนย์เก้าของท่านองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ หมายเลขสองนะคะแบ่งปันที่ รายการนี้นะคะที่แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะหมายเลขสามวันนี้ค่ะเป็นพระครูยานวิลาศหรือหลวงพ่อแดงนะคะปีสองห้าศูนย์สามค่ะอายุท่านแปดสิบสองปีวัดเขาบันไดอิฐนะคะรายการนี้นะคะเหรียญพ่อแดงงามๆของท่านมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะปีสองห้าศูนย์สามอายุท่านแปดสิบสองปีค่ะวันนี้ไม่รอช้านะคะปล่อยแบ่งปันที่ รายการนี้นะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเฉพาะ อี พี นี้นะคะท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน หลวงพ่อแดงนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะเป็นเหรียญฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ เก้าสิบหกปีพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดเหรียญเสมาค่ะท่าน ท่านใดศรัทธารายการไหนให้ทันกันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดมือค่ะท่าน หน้าเหรียญสวยมากๆเลยนะคะหลวงปู่ทิมรายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะท่านที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะท่านพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมวลสารดั้งเดิมของท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยรายการนี้นะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกนะคะ หมายเลขหกรายการนี้เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน มีเพียงแค่หนึ่งองค์หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านดูนะคะฐานท่านเต็มอกท่านเต็มค่ะแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะท่านแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะหมายเลขเจ็ดวันนี้เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน เป็นพระเนื้อผงค่ะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะแบ่งปันนะคะท่านวันนี้นะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดนะคะ หมายเลขแปดวันนี้ค่ะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะรายการนี้นะคะ แบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะท่านใดศรัทธาสนใจอยากเช่าบูชาองค์ไหนนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะหลวงพ่อเดิมรูปหล่อองค์นี้สี่ร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้านะคะหมายเลขเก้ารายการนี้เป็นพระสมเด็จจิตตรดานะคะพระของรัชกาลที่เก้าค่ะ องค์นี้นะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเขาท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะองค์นี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกนะคะท่านองค์นี้นะคะเลี่ยมใส่กรอบนะคะแบ่งปันค่ะวันนี้ที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งวันนี้ให้ทันกันนะคะไม่รอช้าค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบนะคะหมายเลขสิบวันนี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะท่าน องค์แดงงดงามเลยนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะท่านเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมเต็มเลยนะคะด้านหลังเลี่ยมปิดผิวองค์พระไว้นะคะ กรอบเงินเต็มเลยค่ะท่านแบ่งปันนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดของท่านขออภัยด้วยนะคะหมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีรายการนี้นะคะเป็นจัมโบ้รุ่นที่สองเนื้อผงใบลานค่ะ เนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะท่านดูนิ้วนะคะ นะคะใต้ฐานฝังตะกรุดเต็มหนึ่งดอกนะคะท่านแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะท่านด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ด้านข้างจะเป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่านะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะเป็น เหรียญ เหรียญนะคะท่านรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบเก่าค่ะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดนะคะท่านดวงตาจมูกนะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะตรงหูห่วงตรงนี้นะคะท่านก็จะมีสายสิญจน์มีผ้ายานผูกนะคะ เหรียญฤาษีลิงดำรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามนะคะ หมายเลขสิบสามรายการนี้ค่ะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะคะท่าน นี่ค่ะรอยจานนะคะยานอักขระท่านเต็มนะคะเป็นเขี้ยวเสือนะคะ เลี่ยมใส่กรอบเงินเก่าให้กับท่านเลยนะคะด้านหลังค่ะ หลวงพ่อปานรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธาขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะหมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะเป็นโคชสีนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะจังหวัดนครสวรรค์ของท่าน เป็นโคชสิงห์ปากอ้านะคะ งดงามมากๆค่ะท่าน นี่ค่ะแกะสลักเป็นเขี้ยวงดงามนะคะอยู่ในเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะวันนี้ขอปล่อยที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดว่างเข้ามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านไม่พลาดนะคะวันนี้นะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชากันนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะหมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะเป็นพระปิดตาปลดหนี้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีคำท่านองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ เนี่ยค่ะด้านหน้านะท่านฝังตะกรุดทองนะคะหนึ่งดอกนะคะ พิมพ์ปลดหนี้รายการนี้แบ่งปันนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านวันนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกนะคะหนูจะดูตามเวลาพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบหกค่ะหมายเลขสิบหกวันนี้นะคะท่านรายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อกวยนะคะท่าน นี่ค่ะงามมากๆเลยนะคะ เป็นก้นทองอ่าเป็นก้นเงินนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านหมายเลขสิบหกวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยก้นเงินนะคะด้านใต้ฐานก็จะเป็นยันอักขระของหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ค่ะงดงามมากๆเลยน้องท่านรายการนี้นะคะให้ทันกันนะคะ หมายเลขสิบหกนะคะท่านจะได้รับใบด้วยน้องท่านเป็นใบก้นเงินนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อย สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะหมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรค่ะวัดป่าอุดมสมพรนะคะเป็นเหรียญปีศูนย์เจ็ดเนื้ออัลปาก้านะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเหรียญงามของท่านถ่ายจากกล้องสดนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันของท่านหน้าเหรียญท่านชัดนะคะดวงตานะคะท่าน แบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้นะคะรุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายปีศูนย์เจ็ดค่ะ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะคะวันนี้อาจจะไปไวนะท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ท่านสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดนะคะท่าน หมายเลขสิบแปดวันนี้นะคะขอปล่อยบูชาคู่เลยนะคะเป็นเจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วของท่าน เลี่ยมกรอบกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันคู่ค่ะ ด้านหลังนะคะท่านมีรอยจานยันอักขระท่านนะคะ เจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ แบ่งปันให้กับท่านคู่นี้เลยนะคะ นี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันคู่ให้นะคะหมายเลขสิบแปดคู่นี้นะคะท่านที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดนะคะตัวทอใต้ฐานค่ะเป็นองค์เปลือยนะคะท่าน เนื้อทองเหลืองนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันคู่นี้นะคะคู่นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านได้รับทั้งสองสององค์เลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ วันนี้ไปไวนะคุณท่านไม่รอช้าจองกันให้ทันปิดกันให้ทันค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะคุณท่านเป็นเหรียญลงยาของหลวงปู่เอี่ยมวัด วัดหนังนะคะรายการนี้นะคะ เนื้อลงยาสีแดงเขาท่านงดงามมากๆเลยค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะด้านหลังเป็นหลังยันสี่นะคะท่าน ตาท่านใดไว้นะคะวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นพระสมเด็จใบโพธิ์นะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะหนูไม่ทราบที่แน่ชัดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่าค่ะท่าน องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะองค์นี้หนูก็ไม่ทราบที่แน่ชัดนะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะเป็นพระกุนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะท่าน เลี่ยมใส่กรอบนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะท่านขอปิดท้ายด้วยนะคะองค์นี้เป็นพระกุค่ะท่าน เนื้อสำริดเงินนะคะ องค์นี้ปล่อยแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านองค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะเป็นพระกุ เนื้อชินเก่านะคะคุณท่านเนื้อสำริดเงินนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ